วันนี้พามานอกสถานที่นะครับมาชม FARM OUTLET ของคณะเกษตรนะครับผมก็คือ เขาเรียกว่าตลาดเกษตรปลอดสารพิษนะครับ ของศูนย์วิจัยระบบทรัพยากรการเกษตรคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรชุมชนปลอดสารพิษหรือ FARM OUTLET ของศูนย์วิจัยระบบทรัพยากรการเกษตรนะครับจะ มีเฉพาะวันเสาร์นะครับผม ที่เชียงใหม่นะครับคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ น้ำผึ้งเดือน5ขวดละ195 บาท
สแลแบบนี้กะสแล
อันนี้ใบอะไรเนี่ย
ชมวงครับ
อ๋อชะมวง
อ๋อกะ
นี่คือสแล
ได้อยู่เนาะ เจ้ากี่ถุง
เป็นหมวกข้าวสาร เหล้าฝักไฟใต้ มีข้าวหลากหลายชนิด ข้าวอินทรีย์ด้วย มีแบบถุงใหญ่ด้วย เป็นเห็ด ไก่บ้าน ไก่ต้ม ศูนย์เกษตรแม่เหียะ มช.อยู่ริมถนน คันคลองชลประทานนะครับผมอันนี้เป็นปากทางเข้านะครับผม